ใครของมันใช่
พี่อัศวินา ฉันมีชื่อว่าชบานะจ๊ะ ถ้าพี่ขาดเหลืออะไรก็บอกฉันได้ ทำไมมองฉันแบบนี้เหรอ
นี่ เป็นคนแขกหรือเปล่า
ไม่ใช่จ้ะฉันเป็นคนในป่านี่แหละ
อ๋อ เห็นผมม้วนๆก็เป็นคนแขก
ก็มีเวลาไง ก็เลยทำไว้
อ๋อ จับได้ไหมผม
จะจับผมเหรอ
หน้าตาสวยดีนะอันนี้ชื่อน้องชบาใช่หรือเปล่า
ใช่จ้ะ
แหมใส่ชุดสีเดียวกันพอดีเลยนะ
เยี่ยมเลย
เออแล้ว ต่อไปนี้เนี่ย พี่เนี่ยจะต้องมาดูแลซ่องดูแลความเรียบร้อยดูแลความปลอดภัยให้กับทุกคน
จ้ะ
ต่อไปนี้ถ้าหากว่าชบาจะไปที่ไหนยังไงก็ อย่าลืมบอกให้พี่รู้ด้วยนะ
ตกลงจ้ะพี่ ฉันขอฝากชีวิตของฉัน และก็พี่น้องทุกคนไว้กับพี่ด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
ไม่ต้องห่วงเลยพี่จะดูแลอย่าง